อ้าวลุงชาย
ครับผมใช่ครับ
อืมโอ้เดี๋ยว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  ป๊าดจะเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบบ่เดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ตำรวจบ้านดอก
สายสืบเด้นี่
อสมบ่
เฮ็ดหยังกับบ้าน
อาศัยเมียนะ
<laughs> ไอ้ มื้อมื้อนี้ เพลงเราปล่อยเด้มื้อนี้เพลงอั่น ดอกฟ้าคือเพลง cover อะฝากผลงานกันดูฝากกันดูให้ไปติดตามเข้าไปฟังหลายๆเพลงดอกฟ้า
ขอบคุณ ขอบคุณครับที่กดแชร์กดไลค์นะครับเพลงดอกฟ้านะครับ
ให้เพิ่นเข้าไปกดให้เข้าไปเพิ่นเข้าไปกดเบิ่งหลายๆ
คน ไอ้ cover เขานี่ล่ะครับผมบ่มีปัญญาสร้างเองดอก
ให้เพิ่นเข้าไปฟังเบิ่งหลายๆแหน่แม่ล่ะเนาะ
อืม
บอกเพิ่น
เอาเข้าไปเบิ่งหลายๆกดแชร์กดไลค์ใช้พร้อม
เดี๋ยวเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่ของเรากำลังเฮ็ดดนตรีอยู่ เป็นเพลงเพลงของเราสามคนเลยบ่แม่นเพลง
แม่น
cover เดะเป็นเพลงแท้ๆเลย
มันเป็นเพลงแท้ๆอยู่ใช้เข้าไปในห้องอัดแล้วเดี๋ยวรอกัน
เดี๋ยวรออีก ประมาณ อาจจะเดือนหน้าสิได้อัดตอนนี้ ทางค่ายกำลังเฮ็ดดนตรีอยู่ดนตรียังบ่ทันได้ถูกใจเพิ่นว่า
เออ
กำลังเฮ็ดดนตรีให้อยู่
แต่ มันใจในอาจารย์มันเลยอาจารย์มันเฮ็ดดนตรีดีดี เพลงบ่เป็นแต่ดังดนตรีมันดังมันก็เลยได้
เอ้าเจ้าก็เปิดใส่ลำโพงแรงๆติล่ะดังแน่นอนล่ะ เปิด volume แรงๆน่ะจั่งใดก็ดังเพลงอะ
มันดังอยู่ หมายถึงว่ามันรีมิกนะรีมิก
เออ มีบอกภาษาอังกฤษพร้อมเดะ remix remix
ถ้าเพิ่นรีมิก ได้นะ รับรอง เรตติ้งพุ่งกระฉูดอีหลี เพราะว่า เราสิมัก เฮ็ดแต่ดนตรีเร็วๆนะเราบ่ได้มักเฮ็ดดนตรีช้าๆแต่ใช้อยากร้องเพลงช้าๆ
อืม เดี๋ยวก็มีดอกตอนนี้มีเพลงนี่ล่ะดอกฟ้านี่ล่ะเข้าไปเบิ่งกันหลายๆนะครับอยู่ช่อง YouTube พี โอ Music เพลงลงแล้ว เข้าไปเบิ่งเลยลุงชายร้องได้กินใจบักคักถั่วงาถั่วงาอยู่ลุงชาย <laughs> เอ้าเฮ็ดปากถั่วงาถั่วงาถั่วงา
ทวงง่ายอหย่างเดียวนี่
<laughs> จำเนื้อบ่ได้ก็ถั่วงาถั่วงาเอา <laughs> แม่นบ่ซั้น
เออ อย่าหนักเด้ออย่าหนักเด้อ
เดี๋ยว
เบาๆเบาๆที่เหลือน่ะเอามาไว้ทางพี่
บอกบอก เบาๆนี่บอกเขาหรือบอกเจ้าของ
บอกเขาว่าอยากให้เขาหนักเดี๋ยวที่นั่งกลับบ้านบ่ได้
เอื้อม
คนเธอเอาไปบ้านบ่ได้เด้
สวัสดีครับ
ใช่ขั้นเอาไปส่งบ่มันหยังดอก
ผู้สาวมาลุงชายผู้สาวมา
อ้าวงานเข้าแล้ว
ผู้สาวมา
สาวไหล
สวัสดีครับ
ครับผม
อ่ะนั่งเลยผมนั่งนี่ก็ได้ ลุงชายหันหน้ามานี่ อุ้ย
เอา
เอาเอานี่ออกให้แน่
ผู้ใดนี่ ตัวมีคือว่าไปขี่มาขี่แต่ใจใช้เฮ็ดหยัง
เป็นหยังอีกบัดนี้นี่เพิ่นไปเฮ็ดหยังให้เจ้าเพิ่นคือหยังมาซื่อๆ <laughs> เพิ่นคือหยังมาซื่อๆ
โอ้ยบ่ได้หยังมาซื่อๆได้นี่ควงสาวมาพร้อม
เอาอิจฉาเพิ่นซั่นบ่
ว้ายบ่แม่นลิฉาธรรมดา ลิษยาพร้อมพุ่นล่ะ
เจ้าคือบ่หาเอาจักคนซั่น
นี่ใช่ว่าปีหน้ามันหนาวแห้งใช่ว่าสิเอาอยู่
หาหาหาเอาสาวทางใด
แถวไปรถไม่นี่ล่ะ บ่ต้องไปเอาไกลหรอก
<laughs> เจ้าไปรถเมล์ มันหาง่ายปานนั้นบ่ผู้สาว
ว้าว เจ้าเป็นบ้าวะ มันมายืนแข่งแย่งแข่งย่องอยู่นั่น เสือมือนั่น หิวขึ้นน้ำใดก็ได้
เดี๋ยว <laughs> ที่หิวเขาน่ะหิวเขาไหวบ่เบิ่งสภาพกับของก่อน
อืมมันต้องขึ้นว่าหนักน้อยหรือหนักมากแค่นั้นล่ะ
แต่จะพยุงกับของขึ้นทองก็ยากอยู่
นั่นละมันขึ้นอยู่เหตุผลมังหันล่ะ
เออว้ายบ่มาแล้วพุ่นน่ะ
ไม่
นอกเครื่องแบบพุ่นนี่นี่ เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตรวจตอนนี้อาวุธ
<laughs> เพิ่นเพิ่นพกพกปืนอันนึงน่ะพกปืนอันนึงน่ะอยู่ข้างหน้านั่น <laughs> โอ้ย ไปค้นปืนเพิ่นคือคนจังซั่น <laughs> คือรวยเอารถ <laughs> ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
ไป
บ่คำมันหนักหลายคือบ่เอาไว้บ้าน
<laughs> เดี๋ยวจะไปค้นอาวุธพ่อใหญ่นั่นก็ดูเราพกอาวุธมาข่อยได้ยินข่าวว่าเราพกอาวุธมา ไปครับไปค้นเหล้าเลยนี่ ไปค้นอาวุธเหล้า
เดี๋ยวขอตรวจก่อน
เออ ไปไปค้นอาวุธเหล้า
ตรวจอาวุธก่อน มีพวกหยังมาบ่
แล้วพกปืนมาอยู่ <laughs>
โอ้ยพกมาอยู่ พกมาอยู่
กระบอกน้อยหรือกระบอกใหญ่ปืนน่ะ
อืม ตายเลยเหรอก็มันตรวจ ว่าหายาก
เอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่า
ฮะ
บ่ต้องถามเอามาโลด
เขาเจ้าไม่ได้ถามเจ้า
ฮะ
เพิ่นถามผัวเพิ่นหมด
เอ้า นี่ผัวบ่
คะ
นี่ผัวบ่
ถามเขาดิใช่หรือเปล่า
นั่นบ่ อ๋ออ๋อ
<laughs> เพิ่นเพิ่นบอกว่าบ่กับของมาพออ <laughs> ตาย
พออ๋อ พอนี่หมายถึงว่าผัวอีอ้วนหรือว่าจังไง
หัวย้วน
อันนี้ข่อยบ่ได้ว่าเด้อเจ้าว่าเองเด้อ เจ้าต้องเคลียร์กับเพิ่นเองเด้อ
หัวย้วน ว่าฉันอ้วนเหรอ
เอา ก็เวทมันก็ไม่แตกต่างกันนะ
เออ
ปวดโพ
อยากนั่งเฉยๆแล้วหงายท้องไหมเนี่ย
<laughs> เอา
ถ้าจะกดคำว่ากระเด็นไม่เป็นเด้
นะ
สะกด
สะกดว่าล่วงเป็นอย่างเดียว
เอา ปิดท้ายอันอันฝากฝากเพลงกันดูฝากเพลง เพลงดอกดอกดอกฟ้าปล่อยไปแล้วมื้อนี้น่ะปิดท้าย ฝากเข้าไปเบิ่งดูๆเข้าไปเบิ่งหลายๆเพลงดอกฟ้า
เพลงดอกฟ้า โอ้ เพลงดอกฟ้าเลยครับผม
อืม
เข้าไปเบิ่งหลายๆกดแชร์กดไลค์ให้ชายเยอะๆ
ขอบคุณครับ
อืม
ชายสิมีผลงานออกมาให้เบิ่งอีกนะครับผม
เบิ่งเรื่อยๆ
ครับ
กินกันให้ตาย
เดี๋ยวก็สิมีซิงเกิลซิงเกิล
มีชายกันเรื่อยๆครับผม
กินให้ตายเลย
ซิงเกิลของเราเลยโดยตรงเลย
นั่นแหละเป็นค่ายของหมู่เฮาเองกันนะครับ
ให้เบิ่ง อืม เอาโอเคบ๊ายบายส่งจูบ
บายครับผมบาย
บายบักขามบ่หรือบายบักม่วง
บายบักนี่มันบายบ่ได้เนาะ ก็สิบายบักขามตัว
ส่งจูบส่งจูบ
<laughs> ส่งจูบ